ณตอนนี้ผมว่าพวกคุณเนี่ยน่าจะได้รับประสบการณ์ของอัปเดต 3.4 กันไปแบบค่อนข้างมากแล้วนะครับในส่วนของ Curveball เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจอโจรเรื่องของการเจอคนเข้ามา loot ของตัดหน้า แต่ว่าสิ่งที่ดูจะเป็นปัญหามากที่สุดในช่วงนี้นะครับก็คือ เหตุการณ์ของ The Black Heart นี่แหละครับผู้เล่นมากหน้าหลายตาคือตบเท้าเข้ามาสอบถามผมเยอะมากเลยครับว่าความสามารถของ Black Heart เนี่ยมีอะไรบ้าง บางอย่างเนี่ยอ่านแล้วแต่ว่าไม่เข้าใจไม่เห็นภาพช่วยทดสอบแล้วก็แนะนำให้หน่อยได้ไหม ได้อยู่แล้วสบายมากเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับ Patch Talk ของเราในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนพวกคุณนะครับให้รู้จักกับ Black Heart มากยิ่งขึ้นและก็ผู้เล่นใหม่นะครับสามารถปรับตัวจากการแนะนำแบบนี้เนี่ยได้แน่นอนถ้าพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับ เหตุการณ์ของ The Black Heart นะครับสามารถเกิดขึ้นได้ทุกระดับการเล่นนะคุณไม่ว่าจะเป็น Green Zone Red Zone Nightmare Zone จนถึง Lethal Zone นะครับสามารถเจอได้ทั้งหมดนะไม่มีข้อกำหนดนะครับแต่ว่าการสุ่มเกิดของ The Black Heart เนี่ยผมยัง กำลังวิจัยอยู่นะครับว่ามันเกิดขึ้นวันที่เท่าไหร่อันนี้คือไม่แน่นอนนะครับว่าคุณจะเกิดวันไหนนะบอกไว้ก่อนส่วนตัวผมแล้วคือผมสุ่มได้ในวันที่10ของเกมแต่ว่าท่านอื่นนะครับถ้าคุณเจอในวันที่12วันที่5วันที่7วันที่8 9แล้วแต่วันไหนก็ได้นะครับวันไหนก็ได้นะสามารถพิมพ์บอกทางช่องของเรานะครับในคอมเมนต์ได้เลยผมจะได้เก็บข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปทำการวิจัยต่อ อ่ะแต่ว่าช่างมันครับช่างมันเรื่องเกิดวันไหนนั่นคือเราละไว้ก่อนว่ามันไม่แน่นอนแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันเกิดเหตุการณ์ของ The Black Heart เกิดขึ้นมาแล้วตำแหน่ง Plague Heart 1จุดในเมืองของคุณนะครับจะถูกเปลี่ยนให้กลายสภาพเป็นแบบ Plague Heart หน้าตาแบบนี้เลย มีสีดำและก็แสงสีฟ้าๆนะครับม่วงๆออกมาด้วยแน่นอนว่ามันดูแปลกตาแล้วก็สวยด้วยในบางจังหวะแต่ว่าอย่าเพิ่งหลงไหลกับความสวยงามนะครับเพราะว่า Black Heart เนี่ยมันน่ากลัวกว่าที่คิดมากๆการเกิด1ครั้งของ The Black Heart เนี่ยจะมีการดึงเอาความสามารถจาก3ใน4ออกมาเลยครั้งเดียวนะครับโดนตุ้มเดียวคือ3ความสามารถ ความสามารถที่1ครับมีชื่อว่า Dominion ในส่วนนี้นะครับคือมีหลายคนเนี่ยตกใจกันมากว่าอุ้ยเปิดแผนที่ขึ้นมา เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห วงมันใหญ่มากใช่ปะนี่คืออะไรกันแน่เดินไปไหนคือแทบไม่ได้เลยคือน่ากลัวนะครับโอเคคือมันเป็นแบบนี้นะ Plague Heart ธรรมดาเนี่ยคือจะมีความกว้างของพื้นที่นะครับประมาณ230เมตรรอบตัวแต่สำหรับเจ้า Black Heart นะครับที่มีความสามารถของ Dominion ติดตัวมาด้วยมันจะสามารถกระจายตัวออกกว้างเยอะสุดนะครับโอ้โหแม่เจ้า6 600 600 เมตร 600 นะครับโคตรกว้างนี่คือกินพื้นที่600 เมตรรอบตัวนะครับ นี่คือความสามารถของ Dominion นะครับมันกว้างมาก ความสามารถที่ 2 Toxic Miasma การที่คุณนะครับเดินเข้ามาในพื้นที่ของ Plague Heart ธรรมดาเนี่ยมันไม่เคยเกิดอะไรขึ้นหรอกใช่ป่ะคือเจอซอมบี้นี่คือเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าโดยกายวิภาคนะครับมันไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเลย อากาศมันก็แค่จะดูร้อนมากกว่าเดิม แต่ว่าในทางกลับกันนะครับ Black Heart เนี่ยที่มีความสามารถของ Toxic Miasma เนี่ยติดตัวมาด้วย ทุกครั้งนะครับที่คุณได้เดินเข้าไปเหยียบพื้นที่ของมันเนี่ยคุณจะโดน damage แบบ overtime เลือดของคุณนะครับจะถูกลดลงไปเนี่ยประมาณ 3 หน่วยต่อ 4 วินาที ถ้าไม่ออกจากพื้นที่เนี่ยก็จะเจ็บตัวตลอดไปเลยนะ แต่ว่าที่มันแย่มากกว่านั้นก็คือ ความสามารถของ Toxic Miasma ตรงนี้เนี่ยสามารถทำงานร่วมกับ Dominion ได้ด้วย ว้าว จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าตายคาบ้านในคุณ <laughs> เมื่อไหร่ก็ตามนะที่เกิด combo แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย คนในบ้านของคุณเนี่ยก็จะเจ็บตัวกันหมดนะครับ และจะเกิดขึ้นตลอดการเล่นด้วยถ้าคุณปล่อยเอาไว้เฉยๆ ไม่ยอมจัดการนะครับ ระวังกันด้วย ความสามารถที่ 3 ดูดน้ำมัน ดูธรรมดานะ มันดูจะเป็นชื่อที่ธรรมดามาก แต่อันนี้เนี่ยคือคุณอย่าได้ประมาทนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Black Heart เนี่ยคือมีความสามารถของการดูดน้ำมันนะครับ สังเกตหลอดน้ำมันบนหน้าจอนะ สังเกตให้ดีนะครับ จะกดเล่นเลยนะ 3 2 1 ดูเลยครับ เห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนก็ตาม หากคุณนะครับขับรถคันนั้นเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ของ Black Heart แล้ว น้ำมันของคุณนะครับจะโดนดูดออกเป็นแบบมหาศาลมาก จนไม่สามารถขับต่อได้เลย ลองคิดดูว่ามันจะเปลืองเท่าไหร่ อย่าลืมนะ Black Heart เนี่ยคือมีความสามารถของ Dominion ด้วย และมันกว้างมากด้วย 600 เมตรเนี่ย คุณต้องเปลืองน้ำมันกี่ถังอะกว่าจะเข้าไปถึงใจกลางเนี่ยแบบ โอ้ย หมดประเทศแล้วมั้งน้ำมันน่ะ ไม่เหลือหรอกคุณ และแล้วก็มาถึงความสามารถสุดท้ายของเจ้า Black Heart กันแล้วนะครับ กับความสามารถที่เปลี่ยนให้ซอมบี้รอบอาณาเขตเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม ซอมบี้จะมีความทนทานต่อการโจมตีแบบประชิดตัวเนี่ยมากยิ่งขึ้น และประสาทการรับรู้เนี่ยก็จะดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วย เห็นได้ไกลขึ้น และก็ฟังเสียงได้ดีมากกว่าเดิมด้วย ส่วนความสามารถต่อมานะครับก็คือ มันจะวิ่งได้ไวมาก มันวิ่งได้ใกล้เคียงกับ Feral นะครับ นี่คือแค่ตัวธรรมดา และก็ตัวพวกมันเองเนี่ยคือจะไม่ตายจากไฟด้วย ไฟใช้ไม่ได้ผลนะครับ และสุดท้ายก็คือทำให้คุณเนี่ยติดเชื้อได้มากขึ้นกว่าเดิม 2 เท่า แน่นอนเลยว่าทั้งหมดนี้นะครับส่งผลต่อทั้งหมดของพื้นที่ของ Black Heart ระวังตัวให้ดีนะครับ วางแผนก่อนเข้าด้วย มันมากันเยอะ และก็เล่นได้ยากขึ้นมากกว่าเดิม โอเค เรียบร้อยครับ นี่คือเรื่องพื้นฐานของเจ้า Black Heart นะครับที่คุณต้องเตรียมตัวไว้ก่อน เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับผมจะมาสอนพวกคุณเนี่ยโจมตี Black Heart นะครับแบบถูกวิธี และก็จะมีการเปรียบเทียบด้วยนะครับว่าระหว่าง Plague Heart ธรรมดาเนี่ยกับเจ้า Black Heart เนี่ยมันโหดถึงพริกถึงขิงนะครับมากกว่ากันเท่าไหร่ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ